การปฏิบัติทางจิตนั้น หากมองให้ถึงแก่นจริงๆ มีอยู่เพียงสองทางเท่านั้น ไม่ว่าชื่อจะเรียกต่างกันอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นสายไหนสำนักไหน เมื่อแยกให้ชัดแล้ว หนีไม่พ้นสองแนวทางนี้ ทางที่หนึ่ง เข้าถึงความว่างก่อนแล้วค่อยเดินต่อ ทางนี้คือ จิตค่อยๆสงบลงเอง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องกด ไม่ต้องเพ่ง แค่รู้แล้วหยุด หยุดคิดหยุดไหลหยุดปรุง จิตก็จะค่อยๆเบา ค่อยๆว่าง จนความว่าง ความเป็นกลาง จิตผู้รู้ หรือธาตุรู้ปรากฏขึ้นเอง ความว่างแบบนี้ ไม่ใช่ว่างเพราะหลับ ไม่ใช่ว่างเพราะกดความคิด แต่เป็นว่างเพราะจิตวางอารมณ์ได้จริงๆ เมื่อความว่างเกิดแล้ว ความว่างจะทำหน้าที่เหมือนฐาน เหมือนพื้นดินที่เรียบ ให้เรายืนทำงานต่อได้อย่างมั่นคง จากตรงนี้ เราจึงค่อยเจริญสติปัฏฐานสี่ต่อ เห็นกาย เห็นเวทนา เห็นจิต เห็นธรรม ทุกอย่างเกิดดับ อยู่ในความว่างนั้นเอง ไม่ต้องไปจัดการอะไรเพิ่ม เห็นตามที่มันเป็น เปรียบเหมือนอะไร เหมือนน้ำในโอ่งที่ขุ่น เราไม่ต้องตักตะกอนออก ไม่ต้องไปเขย่า แค่วางไว้เฉยๆ ตะกอนจะค่อยๆนอนก้น น้ำก็ใสขึ้นเอง พอน้ำใส เราจะมองเห็นอะไรในโอ่ง ก็เห็นชัดเองโดยไม่ต้องเพ่ง ความว่างก็เช่นกัน เมื่อจิตว่าง การเห็นธรรมจะเกิดเอง ไม่ต้องบังคับ ทางที่สอง ยังไม่มีความว่าง ต้องเริ่มจากเวทนา แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าความว่างได้ก่อน หลายคนจิตยังเกาะกายแน่น ยังรู้สึกชัดว่า นี่คือเรา นี่คือร่างกายของเรา ถ้าเป็นแบบนี้ ไปนั่งรอความว่างอย่างเดียว บางทีก็ไม่มาเสียที ทางนี้จึงต้องเริ่มที่ การอยู่กับเวทนา นั่งสมาธิ แล้วปล่อยให้เวทนาเกิด ไม่หนี ไม่กด ไม่ด่าเวทนา แค่รู้ตรงๆว่า ปวดก็รู้ว่าปวด เมื่อยก็รู้ว่าเมื่อย แต่ไม่เอาตัวเข้าไปเป็นเวทนา ไม่พูดในใจว่า เราเจ็บ เราทนไม่ไหว ถ้าเวทนามีกำลังไม่มาก เราก็ยังพอทนไหว แต่ถ้าเวทนามีกำลังมาก ตรงนี้จะทนยากหน่อย เพราะสติและสมาธิก็เอาไม่อยู่ ต้องอดทนสู้อย่างเดียว เมื่อทนจนเวทนาดับพรึบลงได้ ตรงนี้จิตจะเห็นชัดทันทีว่า เวทนาไม่ใช่เรา กายไม่ใช่เรา ที่แปลกมากๆคือ ขณะดับเห็นก้อนหัวใจขึ้นอย่างน่าทึ่ง นี่แหละคือ การทำลายสักกายทิฏฐิ คือความเห็นว่ากายนี้เป็นตัวตน เปรียบให้เห็นภาพง่ายๆ เหมือนเรานั่งอยู่ข้างกองไฟ ถ้าเราเอามือไปจับไฟ ก็ร้อน ถ้าเราวิ่งหนีไฟ ใจก็ยังร้อน แต่ถ้าเรานั่งดูไฟเฉยๆ รู้ว่าไฟร้อน แต่ไม่เข้าไปจับ ไม่เข้าไปเป็น สักพักไฟก็มอดเอง เวทนาก็เหมือนกัน เมื่อจิตไม่เข้าไปเป็น เวทนาจะหมดฤทธิ์ของมันเอง กรณีเวทนาไม่ดับแต่จิตปล่อยได้ บางคนเวทนาไม่ดับ แต่ร่างกายถึงกับสะดุ้งเฮือกขึ้นเอง เหมือนหมดแรงต้าน เหมือนปล่อยสุดมือ กรณีนี้ ก็ถือว่าปล่อยเวทนาได้เหมือนกัน เพราะอวิชชาที่เกาะเวทนานั้นขาดออก ผลที่เกิดขึ้น คือจิตเบา โล่ง เหมือนยกของหนักออกจากอก หลังจากนั้น ความว่างจะเริ่มโผล่ขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ได้ไปหา สุดท้ายแล้วทั้งสองทางมาบรรจบกัน ไม่ว่าจะเข้าทางไหน สุดท้ายจะมาพบจุดเดียวกันคือ จิตเริ่มคลายความเป็นตัวตน คลายความยึดกาย คลายความยึดอารมณ์ เมื่อจิตวางได้จริง ความว่างจะเกิดเอง ไม่ต้องไปเรียก ไม่ต้องไปสร้าง จากนั้น การเดินต่อในทางธรรม จะเป็นเรื่องของการรู้แล้วหยุดอย่างเดียว หยุดซ้ำๆ หยุดไปเรื่อยๆ จนจิตวางได้หมดจริงๆ ข้อสำคัญที่สุด ไม่มีทางไหนดีกว่าใคร ไม่มีใครเก่งกว่าใคร มีแต่ทางที่เหมาะกับกำลังของแต่ละคน บางคนต้องเริ่มจากความว่าง บางคนต้องเริ่มจากเวทนา อย่าเอาทางของคนอื่น มาบังคับใจตัวเอง เดินให้ถูกกับจริต ช้าได้ แต่ตรง แค่นี้ ก็เดินอยู่บนทางที่ไม่หลงแล้ว